นะ สวัสดีครับ วันนี้ผมมา มาอธิบายเรื่องของบ้านฝรั่งหลังหนึ่งงานระบบไฟฟ้าทั้งใต้ดินและภายใน อ่า จะอธิบายว่ามีเครื่องมืออะไรบ้าง วิธีการทำขั้นตอนมีอะไรบ้างนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาไปดู อันนี้ตำแหน่งต่างๆ
ลูกพี่ต้องซื้อขายกล้องแล้ว
ที่ ได้ ทำสัญลักษณ์ไว้เพื่อที่จะ กรีดฝังท่อ
แต่ช่างใหญ่เนี้ย
พอพอพอแย่งกัน
อ้าวมาดูเครื่องมือเครื่องมือครับ มีสว่านต่างๆ
แล้วเครื่องมือทำไงผมลงเครื่องมือช่างใหญ่
นะครับ อ้าวท่อฝังนะครับใช้ เอฟ ซี จีนะครับในการฝังเข้าไป
มาแม่ง จัดให้สะอาดเรียบร้อยดูลูกน้องให้ไม่โต
อุปกรณ์ต่างๆ อ้าวทีมงาน ให้ทีมงานนะครับ แบบ ต่างๆบ้านหลังนี้เป็น smart home ควบคุมด้วย คอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือ นะครับ จะค่อนข้างยุ่งยากหน่อย อันนี้คือ floor plug
โอเคอ่ะ
บล็อกปลั๊กไว้ฝังพื้น นะครับ
หัวมัน
เครื่องไม้เครื่องมือ
นี่บล็อกทีวี
อ๋อนั่นคือเจ้านายใหญ่ผู้ควบคุมงานครับ
จะไทยบล็อกทีวีดู
อันนี้คือ box ทีวี ฝังเข้าไปในผนัง
พี่ผมไม่อยากมา
นี่คือบรรยากาศรอบข้างของโครงการนี้นะครับ
เสร็จแล้วเอาออกมา
แต่รอบข้างของบ้านหลังที่เสร็จแล้ว ว่าอย่างต่ออ่ะ
ตอบไปลูกพี่
เฮ้ยไม่ได้มันต้องยาวๆไม่ใช่เหรอ
ตัดต่อได้
ยูทูบมันลง เดี๋ยวแค่หน่อยเดียว
อ้าวเดี๋ยวจะมีตอนทำงานแล้วจะมาลงให้ดูกันอีกครั้งนะครับ